โอเคครับ ตอนนี้ก็ มาถึงจุดหมายปลายทางเบื้องหลังการถ่ายทำนะครับ ทุกคน สมาชิก เหนื่อยล้าทั้งนายหัวรถและก็มือสอง สภาพครับในหนูมากเลย นอนแต่ละคน ไม่ได้หลับได้นอนเลยครับ คนนี้ก็เป็น พี่วุฒินะครับ พี่วุฒิร้าน น้ำชาบางเล็ก ฮัลโหล ครับ ได้กับแม่นะ ใช่ครับเนี่ยเตือนพอดี แม่นแรงกันเดียวน้องนะ
ฮัลโหล
ก็หมดสภาพ ประมาณนี้ครับ
ไม่มีคนไม่มีคนไม่มีคน ไม่มีคน
นี่ก็ สันหนังยาวไปแล้วครับคนหนึ่ง
ไม่เหรอ เวลาแต่ต้นงาน
ไม่มีบทบาทอะไรกับเขาเลย
ทำไม่ เอออย่างนี้ครับ
ก็ตามอัตภาพนะครับ เป็นไงบ้างครับ
ตาเด็กไป
โอเคไหมครับนายหัว
แต่ว่ามาเต็มร้อยครับ
นายหัว
ไม่
ผ่านไหมครับ
สามจิก
ผมรอเป็น4 ชั่วโมงแล้วว่า ไม่มีใครขับรถเป็นนะครับ พอจะกลับได้ไหมครับ ไหวยังครับ นายหัว
ที่เดี๋ยว
ไหวไหม
หรือว่าเต็มร้อยหรือว่า
แล้วผมจะกลับยังไงครับเนี่ยผมขับรถไม่เป็นนะครับ ไปได้ครับ หัว
ลงกับร่างนี้ ไม่ถึงเราอ่ะ
ไม่ถึง โอเคครับจบทัวร์นาเมนต์นี้